ต้อนรับ
แต่จะเป็นของนมเปรี้ยว
ท่านนะครับเข้าสู่ MU nine Channel นะครับ โอ้มาอีกแล้วนะครับผม เจ๊เจ๊ใหญ่เรา เจ๊ใหญ่มาอีกแล้วนะครับ
ผู้ใดรู้ตัวไปพ่อน้องนมเปรี้ยวนะมารับให้หน่อย
เจ๊ใหญ่มาอีกแล้ว
นี่ไง มาแล้วหนุนมาแล้ว
อันนักกิน นักกินเอซีน่าจะเป็นพรุ่งนี้
เดี๋ยวอีพ่ออีแม่ บิด บิดบิดรถปิดซะก่อน
เอาเขาห่มเขาห่มได้
เขาร่มเขาร่มมา
ขึ้นอีพ่อคนไปคุณละค
อีโพอีแม่
หนึ่งแป๊บหนึ่ง
มามามาไอ้
ไปแล้วนะ
พีซีพ่อจะถ่ายให้เจ้าก็ไปยืนคู่รับ ภาพมันจะได้สวย มาเข้าเข้าร่มครับ
เจ๊เจ๊
น้ำใจ
เจ๊เอิ้นแม่เดียว
จากใครครับ
ถามเพิ่นนะ
เอ่ยนามไม่ได้
เอ้ยนามไม่ได้
เผื่อจะถ่ายได้นะครับ ช่องใหญ่นะครับ มาก่อนผมนะ YouTube ช่องแรกที่มาเนี่ยครับ
มาพร้อมกันนะ
มามาก่อน
บ่
มาก่อนแล้วก็ทัวร์ลงผมคนแรกนี่พาพาผมไปทัวร์ลงนะ
อันอันลุงจิมเป็นช่องรับรถทัวร์
ถ่ายค่อยได้นี่เจ้านี่ถ่ายค่อยได้นี่
ถ่ายแล้วถ่ายเอา
ถ่ายค่อยเอง
ถ่ายเจ้าเหรอ
เออ
จับกล้องตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เป็นเป็นช่องแรกนะครับที่มาแบบหล่อมากใส่สูทมีคำว่า ที ซี Channel ด้วย โอ้โห
สไตล์นักข่าว
สไตล์นักข่าวเลยอ่ะ มาวันนั้นนะพาทัวร์คันเบลิ่มให้ผมเลย ผมแทบร้องไห้เกือบได้กลับ
หากันยางไปเสขึ้นเลยทั่วโลก
เดินไปนู่นแหละสุดซอยเอามา
อันนี้อันนี้ไก่ของน้องใช่ไหม
ข้างใกล้ของน้องแล้วก็มีผัดตะเภาแล้ว
เอานี่ไม่ได้สับมาให้เอ็นน้องหมาเลย
บ่ได้ซับด้วยค่ะ
โอ้ย
บ่มีมีดบ่อยู่แถวนี้นะ
มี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 บ่อืดบ่อืด
อันนี้อันนี้เป็น
อันนี้ ของสำรวยมาติดมาด้วยกัน
โอ้ของสำรวย
ครับ
ค่ะ
มีติ๊บด้วย
จ้า
เอ้าเอ่ย
เมื่ออื่นเมื่ออื่นจากสิมีอัน
ใจดีมากๆ
เมื่ออื่นเป็นอีหยัง
อะไรครับ
อันนี้เป็น
บอกไว้ก่อนถ้ามันบ่มีแล้วเขาจะบ่อาย
มาเป็นหยัง
เพราะจะเพิ่นให้อ้อมเนื้อ
อ๋อ
โอ้ค่อยรู้แล้วว่าใครอ่า
เพิ่นให้อ้อมเนื้อมา
อ้อมเนื้อเนี่ยค่อยรู้เลย
เป็นอ้อมเนื้อมื้อ
เพราะว่าได้
คิดว่าสิบ่ผิดหวัง
หม้อหม้อหนึ่งบ่
ฮะ
เป็นเป็นต้มเนื้อเปื่อย
หม้อหนึ่ง
บ่ได้
เฮ้ย
เป็นอ้อม
แกงออม
ออมเหรอ
ออมเหล้าออมเหล้า
โอ้โหเปลี่ยนแผน
เออแม่นแม่น
รู้แล้วว่าใคร
ขอบคุณแม่หมวยนะครับ
เอ้า
แม่หมวยที่
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา
สั่งให้น้องเปรี้ยว สั่งให้ทุกเช้าเลยนะครับ เพราะว่า
รอซิมเบิง
อ่าเป็นเป็น เอฟ ซี ที่รักน้องหมาเนาะ
เอาทดสอบเฮ็ดบอก
ก็ไม่เฉพาะแต่น้องเปรี้ยวกิน
เพิ่นเพิ่น
หมาตัวอื่นก็จะได้กินด้วย
ทำอะไรเป็นมั่งเพิ่นว่าสินะ
รวมทั้งถ้าคนอยากกินก็กินได้
ตำเจียวสินะ
ไม่เป็นไร
เอามา
นะ
จริงแล้วทำได้ทุกอย่าง
เพราะว่า
เลยให้ออม
มีอาหารสำหรับคนด้วยมีของน้องหมาด้วย
งานคนตาย
โอเคนะครับ ขอบคุณแม่หมวยมากนะครับ
เขาติดต่ออีกแล้ว
ต่อต่อต่อเอาต่อต่อต่อ
โอ้งานหลายของเจ้า
ก็เออใครอยู่ดิ
ไปใส่ต่อเนี่ยไปใส่ต่อเนี่ย
จะไปซื้อลูกศิล
โอ้
เอาไปเนี่ย
ไปเป็นหมู่
ซื้อลูกศิล
ไปเป็นหมู่แน่เนี่ย
ไปจ่าเอ็ม
อ่าไปเป็นเพื่อนเนาะ
เอาไป
ไปน้ำแล้วเนี่ย
เอาแล้วครับจ่าเอ็มไปแล้ว
เดี๋ยวแกไม่ให้ลงจากรถเลยนั่นน่ะ เอ็ม
ว่าเดี๋ยว
เดี๋ยวแกไม่ให้ลงจากรถเลย
แม่บอกว่าสั้นเบิดเลย
เอากลับบ้านเลยนะ
สัมภาษณ์ไม่ได้
เฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้าน
เขามีลิขสิทธิ์อยู่จุบัน
โอ้
โอ้ มีเจ้าของแล้ว โอ้อกหัก
หมดสิทธิ์แล้ว
โอ้อกหักโอ้อกหัก
พี่พี่เอ็มไปอกหักแล้วตอนนี้
แล้วอกหัก
แล้วงาน
หมดสิทธิ์แล้วจ่าเอ้ย
อกหักเพราะรัก
ยอมยอมยอม
คุดแล้ว
เขามีลิขสิทธิ์แล้วยอมแล้ว
ก็เป็นความน่ารักของแม่ปุ้ยเนาะ
ข้าวมาถุงเริ่มนะครับ
เอา
โอ้ถุงใหญ่เลย
มารอแล้วนี่นะ
ถุงใหญ่เลย
นี่น้องหมามีนมเปรี้ยวนมเปรี้ยวอยู่นู่นนะครับ
ทั้ง ทั้งน้องหมาทั้งคนด้วยไปกินด้วยกัน
อันนี้ก็ติ๊ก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 
เอาเสืออยู่ไหนเนาะ
ต่อต่อต่อ จะเฝ้าไป
เดี๋ยวจะไปมอบให้เสืออีกเพราะว่า
บ่
อ่า
เสือพาไปบ่
อ่าเสือ
อืม
เพราะว่า เพื่อนบอกว่าเอาให้เสือด้วย
อืม
ของพี่เสือด้วยนะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม
นี่ตามหลังใต้ตอดเลยนี่
สมุนสมุน เป็นแก๊งนะครับโอ้โตซ้ำกันเลยสามตัวนี้
อืม อ้วนท้วม
ในโพนะครับผม ลุยงานเนาะทางนู้นก็แกะแบบนะครับ ตีแบบ
โอ้
เดี๋ยวเราเก็บบรรยากาศทางนี้ก่อนเดี๋ยวเราไปช่วยทางนู้นนะครับ โอ้บรรยากาศ วันเปิดตัวสินค้านะวันนี้ อากาศดีนะไม่ร้อนเท่าไหร่ ยายนี่เอาอะไร
จะเอาน้ำมันไป ให้ลุงโจ้ทำค้อนปอนถูกมือ ไม่ไม่มันเกิดน่ะ
มันเลื่อนมันเลื่อน เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้ก็เป็นเจ๊เจ๊ปุ้ยนะครับ หรือแม่ปุ้ยเนาะ เอาของมาให้ พี่ต่อธนวัฒน์นะครับ ช่องใหญ่ของเรานะผม ตัวก็ใหญ่นะครับ
โอ้น้ำมันทา
มันเหลือง
ไปแล้วนะครับ
ปฐมพยาบาลด่วนนะครับ เอาถลอกถลอกนิดเดียว
อย่าไปเป็นประเด็นนะ
ถลอกถลอก พ่อหมดกัดเนี่ย เมฆมาฮอดยามใดเมฆ
มาถึงตั้งแต่เมื่อวานนี้ครับ
อ๋อ
มาถึงตอนประมาณสักห้าหกโมง
โหไอ้กลับแล้วบ่พอกัน
เห็นอยู่เห็นพี่ขับรถไปอยู่
สวนกันบ่
ผมกำลังเข้าจอดบ้านพอดี
อ๋อ อยู่ในบ้านนะ
นี่ ตรงข้างข้างไอ้ถูกดีเนี่ย
อืม ถูกดีถูกดี
กำลังจอดรถพอดีจ่าเอ็มบอกว่ากลับแล้ว
ว่าอยู่บ่เมื่อวานบ่เห็นนะยามเว้นไหม
แต่มันเป็น
มามาฮอดค่ำเด้
ครับ
อืม
ก็ค่อยๆขับมา ประหยัดน้ำมันด้วย ลองวิ่งมาแล้ว เมื่อก่อนนี้เคยอาจมาสักร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบร้อยหนึ่งเงี้ยหมดหมดไปประมาณสองขีดเกือบสามขีด
รถฮวบ อืม
แต่ลองวิ่งสัก
แปดสิบ
เจ็ดสิบแปดสิบโอ้ขีดหนึ่งโอเคอยู่
ขีดเดียว เออเดี๋ยวต้องลองวิ่งแปดสิบบ้างแล้วอ่ะ
ประหยัดดีนะ อืม ประหยัดดี นึกว่ามันเป็นกับรถเนาะที่จริงมันเป็นกับคนนี่แหละคนคุมเนี่ย
เป็น เป็นที่เราเหยียบนี่แหละ
<laughs> อยู่ที่เราเหยียบเนี่ยแหละเนาะ
เหยียบไปมันก็กินแต่ว่ามันก็ทันใจ
วิ่งมาสัก ถ้ามันไม่เกินสัก ถ้าไม่เกินร้อยน่ะ เอาประหยัด ประหยัด
เก้าสิบร้อยเนาะ
เก้าสิบร้อยหรือเจ็ดสิบแปดสิบแล้วแต่สถานการณ์เนาะ
แต่ว่าก็มันบ่ทันใจปานใด
<laughs> แต่มันจะขัดใจคนนิดนึง บางทีทางมันโล่งเนาะมันไปได้สะดวก
อืม
ความรู้สึกที่อยู่ในรถมันก็
แต่ว่า แต่ว่ายุคยุคนี้เนาะ
จะช้าๆเนาะ
น้ำมันมันแพงเนาะเราก็ต้องปรับการใช้ชีวิตการขับรถ
ครับผม
ปรับพฤติกรรมเนาะ
ครับ
อันนี้มาอุดรก็ขีดสองขีดด้วยกัน
ประมาณกี่โลครับ
ร้อยเกือบร้อยห้าสิบ
เกือบร้อยห้าสิบ
ขีดหนึ่ง
ประมาณขีดหนึ่ง
อืม
ร้อยห้าสิบโอ้ถือว่ากินอยู่นะ ของผมสองร้อยกว่า
กิน กินแล้วยางใหญ่ไหม
อืม ลองลองดูลองดูสักแปดสิบเก้าสิบ
อ้าวเดี๋ยวลองแปดสิบดูเนาะโอ้คือสิขัดใจแต่ว่า <laughs> อ๋อ
<laughs> วันไหนขี่แบบชิวๆฝนตกเนี่ยนะ อืม
โอเคครับผม
ค่อยๆขับไปเนี่ย